กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม อย่าลืมบริการ Signal ทองคำสกุลเงินรวมถึงดัชนีหุ้นนะครับ ค่าบริการเฉลี่ยตกเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น เคยเทรดแล้วเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับนักลงทุนครับ ท่านใดสนใจคอร์สเรียนที่เรียนแบบว่าตลอดชีพได้เลยเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถติดต่อมาคุยกับกระผมได้นะครับ ร่วมฉลอง สิบ ปีแห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรดไปกับ Things Market ท่านใดสนใจนะครับ ขอเรียนเชิญเลยโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกนะครับ ไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดแบบนี้ สถานการณ์ในค่ำคืนนี้นักลงทุนครับ เรามาดูกันสักนิดหนึ่งในช่วงเวลาก่อนที่คุณเจอโรม พาวเวลจะแถลงการณ์นะครับ ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไปนี้เนี่ย ในส่วนของตัวสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็เหมือนจะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับ บางคนบอกว่า เอ๊ะคุณแล้วแนวโน้มคืนนี้เป็นยังไงจะส่งผลหนุนให้ตัวของดอลลาร์แข็งหรือเปล่า คำตอบก็คือจากที่ผมไปลองดูมาประมาณ ห้า สำนักด้วยกันเนี่ย หลายๆสำนักมองว่าคืนนี้คุณพาวเวลน่าจะใช้นโยบายการเงินนะครับ มีการกำหนดในเรื่องของตัวเป้าหมายเงินเฟ้อแบบไม่สมมาตรนะครับ คือในลักษณะที่ว่าจะปล่อยให้เงินเฟ้อเนี่ยหลุดจากกรอบเป้าหมายเดิมที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ให้เกินกว่านั้น กรณีดังกล่าวถามว่าส่งผลกระทบยังไงครับ ถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆก็คือว่าคุณเจอโรม พาวเวลน่าจะมีการกระตุ้นเพิ่มเติม คือเป็นการกระตุ้นอัดฉีดโดยใช้เครื่องมือนะครับทางการเงินต่างๆ เพื่อที่จะกระตุ้นในเรื่องของตัวเงินเฟ้อให้มีการปรับตัวสูงขึ้นครับ หากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตัวนี้จะส่งผลลบต่อในส่วนของตัวสกุลเงินเป็นได้นะครับ แล้วก็หนุนให้กับบรรดาสกุลเงินหลักรวมถึงในส่วนของตัวราคาทองคำเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นในส่วนของการรายงานข่าวสารจากหลายๆสำนักนะครับ เพราะถ้าถามว่าในปัจจุบันแล้วตอนนี้ตลาดมีข่าวลบอะไรมากมายหรือยัง ก็ต้องบอกทุกท่านนะครับว่ายังนะ ตลาดภาพรวมแล้วยังคงรอคอยการแถลงอยู่ครับ ถึงแม้ว่าตัวของยูโรเนี่ยจะมีการปรับตัวอ่อนค่าแล้วก็หนุนให้กับ ยู เอส ดอลลาร์ในเวลาปัจจุบันในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์สในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าตลอดทั้งวันวิ่งติดลบตลอดเลยนะฮะ แต่ถามว่ามีข่าวไหมตรงนี้ ก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่ายังไม่ได้มีข่าวอะไรที่สร้างความวิตกกังวลให้กับตลาดนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการเทขายทำกำไรระยะสั้นๆเฉยๆเพื่อรอข่าวครับ ความชัดเจน ในส่วนของตัวข่าวนอกตารางเมื่อสักครู่นี้มีการแจ้งมานะครับว่าทางการจีนนะครับกรมศุลกากรเนี่ยมีการรายงานออกมาว่าจะนะครับมีการระงับการนำเข้าเนื้อจากประเทศออสเตรเลียนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทจอห์นดีตัวนี้จริงๆควรจะส่งผลลบต่อตัวของออสเตรเลียนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันออสเตรเลียก็ยังคงอยู่ที่บริเวณหน้าของตาราง จับตาดูในค่ำคืนนี้ให้ดีๆนะครับนักทุน เพราะว่าสำนักข่าวหลายๆสำนักรวมถึงนักวิเคราะห์เนี่ยมีการประเมินว่าหากเฟดมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับในเรื่องของการกระตุ้นเงินเฟ้อจริงเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขามองว่าดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าได้ แล้วก็หนุนให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินหลักรวมถึงทองคำแต่ก็อย่างว่านะครับเป็นเพียงแค่บทวิเคราะห์ต่างๆของนักลงทุนเฉยๆซึ่งเรายังไม่แน่ใจว่าคุณเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐจะพูดออกมาในลักษณะแบบนั้นจริงหรือเปล่า จับตาดูนะครับ สวัสดีครับ